วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไป หาดใหญ่ ไปนอนหาดใหญ่1คืนนะคะแล้วค่อยข้ามไป lipe นะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดก็คนก็จะ ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หาดใหญ่กันเลย ตอนนี้เราถึงหาดใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปโรงแรมก็คือเราจะเรียกแกร็บนะคะ วันนี้เราจะไปนอน B2 กัน แล้วก็ไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอแกร็บอยู่นะคะ ยังไม่มาเลย สภาพอากาศวันนี้ดูท้องฟ้าครึ้มฝนนะคะ แต่ก็มีแดดอยู่ ฝนจะตกไหมเนี่ย
ถึงโรงแรมแล้วครับยังเข้าไม่ได้
วันนี้เรารอเวลาเข้าโรงแรม กี่โมงนะตัวบ่ายสอง
ไปซอง
แล้วยังไงต่อดี เรากำลังจะไปกินร้านในรู
เข้าโรงแรมยังไม่ได้
ต้องไปในรูก่อนแล้วนะ หิวข้าว เดี๋ยวเจอกันนะ ร้านในรู ตอนนี้นะคะ เราถึงร้านในรูแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว โอเคครับ
จะมาร้านนี้ได้นะคะ ทุกคนต้องโทรจองก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้โทรจองแล้ว แล้วก็มาถึงก็เมนูก็จะมาที่เราสั่งอะค่ะ ก็จะ มาถึงของเราเลย
มา
นี่นะคะ วันนี้เรามาชิมปอเปี๊ยะมันมีสองแบบนะคะ แบบหวานกับแบบเค็ม
แบบเค็ม
อันนี้น่าจะเป็นแบบเค็มดูไส้
อืม ไงอร่อยไหม ร้อน ร้อนหรือว่าไงเออ
อ๋อ
มาแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ signature ของร้านเลยนะคะ อะไรทะเลเดือดนะ
ไอ้ข้าง
ไอ้ข้างทะเลเดือด
ทะเลโหดอะไรสักอย่าง
เนี่ย มาร้านในรูต้องกินตัวนี้นะคะ ไอ้ข้างทะเลเดือด
นี่เราเช่ารถมอเตอร์ไซค์กัน ไปลุยต่อ
เราเช่ามาแล้ว ไม่มีอ่ะ
อะไร
ตัว ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วดูห้องได้เลย เพราะว่ามันเดือยแต่มันหมดนะคะ ยังได้กินอย่างอื่นอยู่ ข้างในก็มี อะไรบ้างอะสับปะรดและลูกเดือยแล้วก็
ถั่วแดง
ถั่วแดง เราต้องมาชิมกัน ของขึ้นชื่อของเมืองหาดใหญ่เลยนะคะ
เขาใส่น้ำอะไรเป็นน้ำอะไร
น้ำกะทิหรือเปล่า
อ่า
ก็แปลกๆดี
คนดิ คนให้มันเข้าดิมีน้ำตาลอยู่ข้างล่าง
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ทางไปกระเช้าลอยฟ้า แท็กซี่โดยจุ้ยหันหน้ามาหน่อยสิแล้ว
อยู่นะ
เหนื่อยอ่ะ
เสียงดัง วัด
โอ้ช้างกี่หัวสามหัว
คนร้อยไปกลับ
คนละ100ไปกลับนะคะนั่งกระเช้า ถึงแล้วกระเช้าลอยฟ้านะคะ ที่นี่ได้มาตรฐานที่สุดแล้วในประเทศไทย
แต่ไม่รู้เขาบอกว่ามีที่เดียวนะ
ใช่แต่เขาบอกว่ามีที่เดียวไปกลับประมาณ
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
5-6 นาที
กระเช้านี้นะคะ คนละ100 บาทแล้วก็เขาปิด 5 โมง
ไปกลับ ไปกลับ
ไปกลับนะคะคนละ100 บาทนี่นะคะคือคนกลัวความสูงจ้า
จะเป็นลม
เป็นไงบ้างคะขอสัมภาษณ์คนกลัวความสูงค่ะดูข้างล่างสิตอนนี้หน้าซีดแล้วจ้า
เป็นลม ตรงนี้ดูได้ตรงเนี้ยผมเมื่อกี้ดูไม่ได้มันสูง
เฮ้ยสวยมากเลยนะทุกคนดู
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆ
สภาพคนกลัวกระเช้าค่ะ กลัวความสูง ตอนนี้นะคะ มื้อเย็นเรามากินที่ร้านโชคดีติ่มซำ
แต่เตี้ยมเหรอ
โชคดีแต่เตี้ยม มันเป็นสาขา2นะคะ สาขา1อยู่อีกที่หนึ่ง แต่อันเนี้ยสาขา2มันอยู่ใกล้ที่พักเรา เราก็เลยมาที่สาขา2ค่ะ
เดี๋ยวรอดู
นี่นะคะ เมนูแรกมาแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไม่อร่อยดู หมด
เรียบ นี่จ้า signature ของเมืองหาดใหญ่ก็คือ ซาลาเปาทอดไส้ อันนี้ไส้หมูแดงจ้าดู โอ้ ต้องชิมแล้วแหละทุกคน
เอาน้ำจิ้ม
อร่อยอ่ะ อร่อย อันที่สอง อันนี้ไส้
ไอครีม
ครีมตริง
มีอะไรดำๆอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะว่าอร่อยไหม
อร่อยไหม
อันนี้ก็จะอร่อยแล้วออกหวานๆถ้าใครชอบหวานอ่ะโอเคเลย